เพิ่นมาเล่นหรือว่าเพิ่นสิมาอยู่นำเจ้า
มาพอเป็นหมู่เวลาขับรถขับล่างลงไปอันจะหอกจะท่านนั่นนะ
โอ้ บัดหมายถึงว่าบัดอ้ายสมบัติบวช สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกันแล้ว คือเก่าคือเดิม มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะเข้ามาทางเฮือนสาวเกษาเพิ่น บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันแล้ว มาตั้งแต่มื้อปลูกต้นม่วงพู้น โอ้ มาฮอดมานี่กะต้นบักยมเพิ่นติดบ่เด้บัดนี้ คือเหลือแต่ตอแกกแซกแท้น้อ โอ้ พี่ โอ้ น้ำก๊อกเพิ่นนี่ยังบ่ได้เฮ็ดหลังคาใส่ เฮ็ดหลังคา บ่เฮ็ดหลังคาใส่ มันสิแห้งสินั่นเด้นี่ ต้องเฮ็ดหลังใส่คือของน้องทงนี่ โอ้ ต้นมะเขือเพิ่นก็ได้ ป้า ไปทางใดเด้ ทางกาเกษา มิดอิ่มซิมอยู่ ป้า ต้นหมากม่วงเพิ่นเอาไปสั่งเด้ใส่นี่ บ่แม่นในหมากพริกบ่อันนี้ หืม ฮะ ในยังอันนี้ โอ้ ต้นหมากม่วงเพิ่นนี่ มาปลูกมื้อนั้นก็เต้ มาปลูกบ่ได้มาใกล้เลย
กินข้าวแล้วแม่บุญเอ้ย
โอ้โห หิว กำลังหิวพอดี โอ้ อ้าว สบายดี
โอ้ สบายดี
มันยังเอิ้นกินข้าวคือมีแต่กระโตกอันนี้
แม่ แม่ก็
โอ้ แกงหยังอันนี้ อ่ะ ให้สมบัติ
แกงป่าใส่ผักหวาน
โอ้ แกงแต่ดนบ่นี่ แกงแต่คืนนี่
คืนนี่นะ
อ๋อ
มา มากินข้าวมาแพ่พี่น้อง
อ่ะ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ โอ้
กินข้าวให้เบิ่งเนี่ย อยากกินข้าว
อันนี้กินข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้านี่
ข้าวเที่ยง
บ่
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแม่พี่น้องเลย
บ่ เอิ้นนะบ่ เอิ้นเบิดทุกคนบ่
เอิ้นหมดทุกคนมาเด้อ
กันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกัน
กินข้าวนำกันมาเด้อ มาเด้อ อีกคำหนึ่ง
เพิ่นฮะ ให้เพิ่นกินข้าวก่อน เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งทางหลังบ้านเพิ่น ต้นไม้ปลูกมื้อนั้นก่อน อ๋อ ก็เด้อ เลาะไปทางนี้ก็เด้อ กินข้าวซะเจ้า พาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งทางหลังบ้านก่อน มื้อที่ว่ามาปลูกต้นดอกม่วง ฮักก็เริ่มมาอีกมื้อนี้ เอ้ย หมากเผ็ดแล้ว นี่ ว่าได้ให้เพิ่นหาปิดใบใหญ่มันออกคือเว้าก่อน ก็มีเอฟซีหลายคนบอกว่าปิดใบเก่าออกแล้วมันสิเป็นดกกว่าเก่าเพิ่นน่ะ นี่เด้นี่ ต้นนี่ที่ปิดออกนี่ งามขึ้นกว่าหมู่แม่นอีหลี นี่ต้นเพชรต้นนี้ ปิดใบเก่าออกเลยงามขึ้นบาดนี้ โอ้ แม่นอีหลีนี่ ที่ต้นบ่ปิดนี่ยังขี้ร้ายคือเก่า บ่ต้นนี่ถอนขึ้นมานี่แตกดอกออกมาเลย นี่ได้ต้นมะฮุ่งปลูกมื้อนั้นติดเลย ต้นมะฮุ่ง มะเขือเราก็เป็นหมาก ต้นมะฮุ่งเพิ่นปลูกมื้อนะติดอันนี้ต้นมะม่วง ที่มาปลูกมื้อนั้น ผักบัวแล้ว ต้นมะแข้งมะเขือ เบิ่งต้นมะฮุ่งเพิ่น นี่เด้เบี้ยมะฮุ่ง ติดเอามาให้เรามื้อนะปลูก โอ้ทั้ง ต้นมะฮุ่งต้นมะพริกมะเขือเพิ่น อาซา ติดอยู่ได้ มีแต่ผักบัวแล้วเป็นได้ถังเพิ่นได้ล่างแน่แล้วบ่เนาะนี่ ไข่ออกแล้วบ่น้ำ เตอ โอ้โอ้โอ้ยเหยียบขี้ตมหวานนี่โอ้ยพระราชขี้ตมเลย โอ้ยโอ้ย ล่างก่อนพี่น้องเอ้ยไปพระราชขี้ตม ทางสาวๆเพิ่นก็ยังกินข้าวอยู่บ่รบกวนเพิ่นให้เพิ่นกินข้าว ก็มาเลาะเบิ่งทางหน้าบ้านเพิ่นต้นมะฮุ่งต้นมะพริกมะเขือ มีพอได้กิน มะเขือแล้วก็เป็นหมากไว้ ต้นมะฮุ่งปลูกมื้อนั้นก็ติด ต้นมะม่วงก็จักหน่อยมันก็ถอนยอดขึ้น โอ้ เพิ่นเฮ็ดเตียงเมื่อวานนี้บ่นี่ เฮ็ดสูงแท้นี่ โอ้มันเป็นมีปูนแป้นเพิ่นมีปูนกับบ่ซ้อออก นี่เด้เราเฮ็ดเตียงก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ อีนะบ่กินข้าวนะ
หิวแล้ว
โอ้มันยังคือเห็นยิ้มเห็นแชกอยู่นะเป็นพี่จัง
นี่
คิดพ่อพี่จังคิดพ่อฟันบ่
โหแมน
อ้าวมันยังซะ
เนี่ยว่าหนึ่งช่องชามแอคชั่น
อ๋อได้เมื่อวานนี่คือว่าเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งบ่
เห็นแล้วเรียบร้อยแล้วพอได้วางถ้วย
โอ้วาง
คือว่าสูงคักเลยเนาะ
เออคือเฮ็ดวางถ้วยเฮ็ดชั้นวางถ้วยก็เฮ็ดใหญ่แท้ข่อยว่าเจ้าเฮ็ดเตียงนั่งแน่
ตรงโยง บ่ได้
บ่
นั่งเล่นโต๊ะนี่ก็มีกันก็นั่งนั่นนี่
อ๋อ
นั่งเย็น
บ่ ยันมา เฮ็ดบ่อนไว้ถ้วยไว้บวงเพิ่น
<laughs>
อารมณ์ดีแท้ คืออารมณ์ดีแท
ผู้นายก็กินนั่นกินนั่นเจอบวงบวงจนแก้มเห็นบวงเจอตกใส่กระโตก
้ บ่ มีหยังแกงปลาพวกหันหน้าไม้ใช้ปลานะ
จึ๊ะ
โอ้ยันว่ายันเราไปหาสระน้ำห้อง
ไหนพี่น้องเอ้ยจะมากระแขนเด้
อ้าว บ่ข่อยก็ไอคือกันได้บ่แม่นติดนำข่อยบ่
จักจะว่า
<laughs> เป็นจั่งใดเนาะได้ยินข่าวคือว่าหลานสาวมา
มันเช้าคือว่าเพิ่นพบกอง
โอ้หลานสาวอายกล้อง
อ้ายกอง
มันคือว่าให้สาวอาย
เอ้าคือสิอายกล้อง
แบบว่าเพิ่นก็พาลี่อยู่
กล้อง
โอ้
ในป่าพุ่นแหล้วเนาะ
เพิ่นยังบ่กล้าเออก็บ่เป็นหยังเนาะเป็นได้เพิ่นมาเล่นหรือว่าเพิ่นสิมาอยู่นำเจ้า
เออ
มาพอเป็นหมู่เวลาขับรถขับล่างลงไปอันจะหอกจะทันน่ะนะ
แบบว่า
โอ้บัดหมายถึงว่าบัดอ้ายสมบัติบวชบ่
โดย
บัดเพิ่นสึกแล้วแล้วก็เมือแบบนี้บ่
เออ
เพิ่นว่าจะไปขึ้นแกงแฮดต่อบ่
อ๋อเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่แก้งแฮด
เพิ่นสิไปเวียกแก้ต่อ
ร้านอาหาร
อ๋อ
ร้านอาหารแก้แค้น
อันนี้น่ะอาศัยว่าเพิ่นมานี่นั่นเพิ่นมาเป็นหมู่
โดยยัง
โดย
บ่ได้มาอยู่เลย
กลางเป็นที่ บ่
บ่
อ๋อข่อยคิดว่าเจ้าสิเอามาอยู่เลยนะ
บ่
บ่
เพิ่นมาพอเป็นหมู่บัดตอนเจ้าบวช
โดย
แม่น
แต่ก็ยังสิเมือหาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแก้งแฮด
โดย
โดยยังสิไป
เออร้านอาหาร
เนาะ
โดย
อื
ยังสิไปต่ออยู่พ่อแม่พี่น้อง
ม บ่อยากเห็นหน้าหลานสาวเพิ่นอยู่ห่างอายกล้องพี่น้องเอ้ย
ยังสิไปต่อ โดย
ทางอ้ายสมบัติเพิ่นก็ เป็นจั่งใดน้อ
ก็ดีใจบ่
<laughs> เป็นจั่งใดตื่นเต้นบ่สิบวชน่ะได้มื้อได้ยามแล้วบ่
โดย ยัง
อื
บ่ได้เทื่อ
ม
ก็คือขอเข้าผ่าน FC ว่าพี่น้องเนาะก็คือแล้วเฮือนน้องอุทัย
อื
แล้วเฮือนน้องอุทัยก็สิบวชเนาะ
ม สิบวช
โดยเวลา
บวชจักมื้อน้อ
บวช จักมื้อก็ยังบ่ได้บอกฮอดมื้อก่อน
อืมให้ทั้งพระเพิ่นเว้าให้บ่ว่าบวชจักมื้อจักมื้อ
โดยให้ฮอดมื้อก่อนแล้วค่อยสิบอก
อ๋อมีแต่ผู้มาถามเนาะว่าสิบวชมื้อใดก็ยังบ่ฮู้
โดย โดย
ต้องรอให้ขึ้นเรือนน้องอุทัยแล้วที่หลักๆโดย
โดย เพราะว่าน้องอุทัยก็บ่เคยถิ่มอ้ายเนาะพ่อพี่น้องก็
อืม
แม่นทุกสิ่งทุกอย่างของน้องอุทัยน้องอุทัยก็คือ ยังมีคำสอนเนี่ยเพิ่นเป็นผู้จัดการนะ
อ๋อ
จัดการเรื่องพระของพระควรทั้งหมดก็คือเป็นของยังมีคำสอนทั้งนั้นเนาะพ่อพี่น้อง แต่ขึ้นเฮือนอ้ายก็นับตั้งแต่
อืม
เข้าป่าหานับไปสั่งก็เป็นของยังมีคำสอน
โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยของยังมีคำสอนคนเดียวเนาะพ่อพี่น้อง
แล้วก็ แล้วก็ทางผู้ที่เจ้าบ่จื่อชื่อจื่อเสียงนำกับเพิ่นก็
โดย
โดย
บวกมาอยู่ติเฮือนเฮ็ด
โดย
โดย
ซาน
โดย
อืม
ก็บ่ฮู้ชื่อฮู้เสียงมันก็มีเนาะพี่น้องก็
อืมแต่เจ้าเคยได้ไปถามเพิ่นในบ่ทางพระทางอาจารย์เพิ่น
คือ ทางอาจารย์เพิ่นบอกว่าไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าไปเอาใบยกย้ายมาก่อน
ใบยกย้าย
บ่แม่นใบยั่งยืนที่อยู
โอ้ใบยั่งยืนโอ
่โด้ยก็พ่อพี่น้องเว้าผิดแต่ว่าพี่น้องก็ขอโทษอภัยหลายเด้อพี่น้อง
ยไอ้สมบัติก็ได้ <laughs> ใบยกย้ายว่าซั่น
ใบยั่งยืน
โอ้ใบยั่งยืนแบบว่ามายืนว่าเฮาสิบวชสิหยังบ่
ใบยั่งยืนที่อยู่แบบว่าเพิ่นว่า แบบว่าเพิ่นเว้าในว่าเฮา
อืม
สังกัดอยู่บ้านใดอะนะ
อืมว่าอยู่บ้านใดมาบวชจักมื้อจักมื้อบัดนี้เนาะ
โดย มาบวชนะเพิ่นมาบวชแล้ว
อื
เพิ่นว่า
ม
มาบวชนะมาบวชจักมื้อจักมื้อเพิ่นอยากรู้
อื ม
นะ
โดยเพิ่นก็ถ้าว่าขึ้นเรือนน้องอุทัยแล้วก็เจ้าจั่งสิไปเอาใบยั่งยืน
โดย
โอ้ หลังจากบวชแล้วก็เคยคิดไว้อยู่บ่สิไปทางใดบาดนี้ เฮือนชานแล้วเลย
ก็
โอ
พู้นแหละไปทำมากินมืดคือเก่านี่แหละ
้ บวชสึกออกมาแล้วแล้วก็คือไปเฮ็ดทานเนาะพ่อพี่น้อง
ธุรกิจมืด
ถ้าว่าเฮ็ดทานก็
ยามฝนเด้งเทื่อมันเฮ็ดบ่ได้เด้ซะ
เฮ็ดบ่ได้ก็ไปดำนารับจ้าง
ถ้าว่า เฮ็ดทานบ่ได้ยามฝนก็ต้องยุติเนาะพี่น้องก็ไปหาลูกจ้างรับจ้างดำนารับจ้างก็เคยเฮ็ดอาชีพเก่าผ่านมา
บ่คิด อยากไปบ่เป็นยามคือเก่าน่ะ
บ่
มันเป็นหยังมันจั่งสำบายนั่งอยู่ <laughs> เป็นจั่งใดคือบ่อยากไป
บ่ไป มันไปมันก็อึดหลับอดนอนเนาะพ่อพี่น้องยาม
กลางคืนบ่
มันต้องอึดหลับอดนอนเนาะพ่อพี่น้องแต่กี้ก็อ้ายก็เคยเฮ็ดผ่านมาเคยยามผ่านมา
อืม
กลางคืนก็เบิดคืนสอดแจ้งก็มีพ่อพี่น้องคันถูกรอบดึกก็ลางเทื่อก็
อืม
นั่งหลับก็มีเนาะพ่อพี่น้อง
ก็เลยว่าคันบ่ได้เผาถ่านก็สิหาดำไร่ดำนา
จนเพิ่นว่า โดย
โดย
แม่นอยู่มันก็ได้เงินอยู่ได้
พอได้ ซื้ออยู่ซื้อกินพอได้เสียค่าน้ำค่าไฟเนาะพ่อพี่น้องก็ ข้าวน้ำซ้ำ
ค่าน้ำบ่ได้เสียดอกแต่เสียแต่ค่าแต่ไฟ
เสียแต่ค่าไฟเนาะพ่อพี่น้อง
โดยเป็นได้ถังเฮาได้ล้างแน่แล้วบ่
แต่ว่าหากมัน
ก็แต่เปิดใช้ตะกี้ได้ไข่ออกแล้วบ่น้ำน่ะ
โดยบ่ได้
ไข้ออกเทื่อหนึ่งแล้ว
ขายออกเทื่อหนึ่งแล้ว
โอ้ไข่ออกแล้วก็บัดนี้เจ้าก็จับสายยางสีด
โดย
สีดแบบล้างข้างในมันนะให้ยางมันออก
โดย โดย
เจ้า
โดย
โดย
สีดออกให้มันไหลเบิดแล้วก็เจ้าก็ปิดเจ้าก็เปิดน้ำขังใส่อีกบาดนี้
โดย
โดย
เพราะว่ามันใกล้ฝนสิตกอยู่เด้
โดย
โดย
เจ้าก็ต้องอัน
โดย
ขังน้ำไว้กิน
โดย
โดย
เจ้าก็บัดฝนตกเจ้าคือบ่เฮ็ดหางลิ้นไว้ฝนตกมันจั่งบ่ได้เปิดน้ำใส่ให้น้ำหางลิ้นใส่เลยโลด
โดย
เฮ็ดหางลิ้นสังกะสีเจ้าก็ยังแผ่นหนึ่งค่ะ
ก็ยังสิเฮ็ดอยู่
เออเฮ็ดหางลิ้นแล้วเอานั่นให้มันไปใส่หั้นแล้วก็ขังน้ำไว้บัดนี้
โดย ยังสิ ยังสิเฮ็ดอยู่บวช
เราก็เปิดออกบ่ฟ้าวขังไว้กินเพราะว่ามัน
ละ บัด
โดย
ยังเหม็นเด้
บวชสึกออกมาพู้นละ
โดย
อืม
น้ำนี่มันบ่ได้กินแน่นอนอยู่แล้วน้ำ
เจ้าต้องขังไว้ก่อนพู้นเจ้าบัดฮอดเดือน
โดย
ขังไว้
10
ขังไว้ใช้ล่ะน้ำนี่
ฮอดเดือน 10เจ้าจั่งขังไว้กินเพราะว่าให้มันจืดซะก่อนมันสิมียา
มันเหม็นกลิ่นมัน
หั้น แม่นนั่นแหละเจ้าต้องเปิดออกเรื่อยๆมันจั่งสิเบิด
แม่น
น้ำนี่ขังไว้อันนั้นละ
กลิ่น
อ้าว
น้ำนี่คันว่าเอาไว้ก็
เนี่ยไปตั้งกล้องพุ่นแหน่เท่านี้
เอ้าเอาสิตีกันบ่ชกมวยบ่
บ่แน่แนมไปตั้งกล้องแนมมันยังแนม
น้ำนี่
อ๋อ
เบิ่งลูกเจนอยู่
โอ้เราอยากเบิ่งหน้าเมียเราบ่จัก
อยาก
อยากแยงเมียบ่ โอ้ยสวรรค์นี่เนาะ
<laughs> โดย
ป๊าด
ไปบวชเนาะไปบวชก็พอได้อันมันอยู่ห่มเด้วัดนั่นก็ได้
บ่
แม่น
วัดนั่นในทางเข้าอันติ
มันห่ม
โดย
มันห่มบ่แดดมันก็บ่สำคัญดอกเพราะว่ายุคสมัยของอ้ายก็คือบวชอยู่วัดป่านาคาธิบดีเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
บวช
วัดป่าบ่
พอไป โดยวัดป่านาคาธิบดี
อืม วัดป่านาคา
โดย วัดใกล้ๆนี่แหละ
ทางเข้ามาเนาะ
โดยวัดที่ว่า
อันนี้เป็นวัดพระธาตุอิงหังเนาะ
โดย
ตัวนั้นเป็นวัด
บวชค่าบวชค่า นั่นค่านี่ก็จักเท่าใดยังบ่รู้เนาะพี่น้อง
จักเท่าใดแหล้วฟังเบิ่งบัดไปถามเพิ่นนั่นแหละ
ยังบ่ทันได้ ไปหาอาจารย์ใหญ่เพิ่นไปหาแต่ผู้รองเพิ่นหั้น มื้อนั้นเข้าไปหาอันผู้รองเพิ่นว่าไปหาอาจารย์ใหญ่
นี่เจ้าก็คันได้เข้าไปก็ถามเพิ่นก็ถามเพิ่นว่าเป็นไดค่ารายใช้รายจ่ายอิหยังแบบนี้แหละ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นยังอันนั้น อาจารย์ใหญ่เพิ่นหั้นเพิ่นยังเข้าสมาธิอยู่คันว่าสิเข้าหาเพิ่นเพิ่นปลุกเพิ่นก็มันก็บ่แม่นแนวเนาะพ่อพี่น้อง
อืม เจ้าก็ไปถามรายละเอียดเพิ่นว่าค่าใช้จ่ายแบบใดแบบใดหั้นแหละเราอยากมาบวช
โดย ก็สิไปถามรายละเอียดมันก่อนจะไปถามรายละเอียดก็เราต้องไปเอาใบยั่งยืนมาไว้ก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ใบยั่งยืนที่อยู่มาไว้ก่อน
เอานำพ่อบ้านบ่
เอานำพ่อบ้าน
พ่อบ้านแล้วก็
เอานำพ่อบ้านหรือว่าเอานำไผก็ได้แต่ว่าเพิ่นลงอั่น
อ้าวก็ต้องพ่อบ้านอยู่แล้วเซ็นให้เจ้า
เพิ่นลงเฮ็ดเวียก บ่เพิ่นลงเฮ็ดเวียกบ้านอยู่อั่นสภาบ้านนั่นหลัก12อะต้องเอานำไผก็ได้ ใบยั่งยืนนั่นแต่ว่ามันมีคนเฮ็ดเวียกอยู่ในสภาบ้านแล้วมันเอานำไผก็ได้
อืม อื
ใบยั่งยืนมันเป็นแนวนั้นแหละทางบ้านอ้ายนะบ่ได้คือ
ม
เขตนอกได้มันมีสภาบ้านต่างหากเลย
อืม
เราต้องเข้าหาสภาบ้านโลด
คันคือบ้านเฮาผาดคันคือว่าบวชอยู่ในบ้านน่ะ ก็ลงไปมีแต่คุยกับยาพ่อกับศิลวัตรเพิ่น เพราะว่าเฮาบ่ได้บวชอยู่บ่อนอื่นเด้คันว่าเฮาย้ายไปบ่อนอื่นน่ะแม่น
เออ อืม
อันนี้
เอาใบยั่งยืน
หั้นน่ะอันนี้คันสิเว้าแล้วบ่อนอ้ายมาอยู่นี่บ่อนสายบุญซื้อดินซื้อหยังให้นี่ก็คือ
ถ้าว่าเฮาบวช
ขึ้นกับหลัก12โดยตรงเนาะ
อืม
ว่าพี่น้อง
คือบ้าน
ขึ้นกับอันบ้านธาตุอีหังดินตอนนี้นะ
โดยเอาก็มัน
แต่ว่าอ้ายยังเสียสมโนอยู่เสียอันสมาคมอยู่
อยู่ไส
ดงนาคำอยู่คือเก่า
อื
หลัก12คือเก่า
ม คือบ้านข่อยอันผัดสำบายแบบนึง
เพราะว่า โดย
คันบวชสิไปสมมุติเฮาสิย้ายไปบ้านอื่นนั่น
โดย
จั่งเฮ็ดใบยั่งยืนให้พ่อบ้านเพิ่นจ้ำตาแล้วก็ไปเซ็นข้างแน่
ก็แม่น อันนี้คือกันละอันนี้ก็ทำว่าเราอยู่บ้านอื่นอันนี้น่ะแต่ว่าเราใบ
แม่น
แต่ว่าเราสำมะโนตัวเลขเรายังขึ้นอยู่ดงนาคำคือเก่านะ
อื ม
หลัก12คือเก่า
โดย
หรือว่าทางนี้มันขึ้นกับธาตุอีหัง
อีหยังก็ถือว่าจบเสร็จสิ้นเฮือนซานลานแป้นเก็บจบทั่วบ่ดี
โดย โดย
ต้นไม้ต้นตอกก็ปลูกเรียบร้อยมีแต่รดน้ำเอา
โดย โดย
โดย
ต้นบักยมก็ส่งสิติดอยู่เห็นยังอันนั้นอยู่ต้นบักหุ่งติดแล้วเนาะ
โดย ติดเด้อติดเด้อ
ติดแล้วลง
อย่าลืมเด้อมันเป็นหมากสุกไว้ข่อยกินเด้อ <laughs> บัก
โดย
มาโลด
หุ่งอันนี้สุกแซ่บใด
<laughs> โดย
โอ้
มันเป็นบักหุ่งอัน
ยาวอะ
บ่มันเป็นบักหุ่งฮอลแลนด์เด้
หูซี่เนาะ
โดย
ที่ว่าเขาใส่ซบขายนะ
โอ
โดย
แต่ว่ามันสิเป็นซ้อนเพราะว่าเฮา
้
ตะกี้ข่อยซื้อหมากมันกินหมากมันสุกอยู่ไทยพู้นแหล้วข้อยเอามาปลูก
โอ้
อันนี้มันก็สิเป็นแบบลูกหลานของมันคืออันนั้นแหละก็สิบ่แม่นอันพันธุ์ฮอลแลนด์แท้ดอกแบบ
อืม
คือคนนี่แหละ
โอ้
ลูกหลานเหลนหลอดไปจั่งซั้นแหละ
พัน บ่ว่าพันไทยพันลาวก็มี
โดย แม่น
<laughs> มันสุกแล้วแซ่บบักหุ่งอันนี้น่ะถ้าว่ามันสิเป็นคือน้ำนาข่อยนะมันคือ
เออ
โดย
ข่อยกินสุกแหละ
แม่นแม่น
โดย
หว่านในมันใส่น้ำนานผักได้อันนี้
แม่น
โดย
บัดนี้ข่อยม้างหัวออกข่อยเอาดินถมก็เลยก้นกกมันออก
แม่น โดย โดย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 
โดย
โอ้เพิ่นเฮ็ดหิ้งเฮ็ดฮ้านเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ตีนนั่นสิตั้งถังน้ำนะ
บ่คิดว่าสิเอา ก่อเอา
สิก่อเองบ่
ก่อเอาแต่ว่าสร้างเพิ่นยังสิเข้ามาเฮ็ดนี่ให้อยู่เพิ่นยังสิมาเท
สิก่อ
อ๋อเทพื้นบ่ผู้ใดเทพื้นให้
พื้นให้ โดย ก็เคยเข้ามาในช่องบ่คิด
เออ
บ่จิตกับบ่ต้าบ่แสน
โอ้ได้มีข่าวดีเข้ามาแล้ว
โดยข่าวดีเข้ามาแล้ว
โอ้ เพิ่นสิมาเทให้แล้ว
โดย
โอ้
กับก่อเสียอันของแม่น้องโชคแน่
ก็เสียของแม่น้องโชคเนี่ย
อ๋อบอกมาช่องทางช่องเบาจิตบ่
เลย
โดย
หากเพิ่นมาบอกไว้แต่บ่ว่าเพิ่นสิเทให้
มาบอกแล้ว
อ๋อก็ดีใจนำเนาะมีทาง
เพิ่นมาให้ กัน เพิ่นมาให้อัน ข่าวดีคร่าวๆนะพ่อพี่น้องเพิ่นบอกว่าเบิดปูนหลายปานใดนะ
อ๋อเพิ่นมาถาม
โดยอ้ายบอกว่า เบิดปูนประมาณหมู่15ศอกนะ บางทีนี่จะตีเป็นโตนหนึ่งไปเลย
อืม
หรือว่า20ศอก เพราะว่าย่าแม่เพิ่นสิให้เทออกจากพี่แล้วก็เทออกพุ่นเลย
โอ้
เทออกข้างหน้าบ้าน
เฮา
นะ
เฮาก็เทเอาส่ำมันมีหั้นแหละเนาะมัน
เทรอบๆเลยโดยเท รอบๆเลยเพิ่นบอก ว่าเทรอบๆแล้วก็ให้สุดเลยเพิ่นบอก
อืม อืมเทแบบเทกันเจือนกันเปื้อนเฮือนไปเลย
โดย
อ้อมเฮือนเลย
โดย
โอ้ทางเบาจิตเว้ามาแบบนี้บ่
เพิ่นบอก ทางผมพุ่นละย่าแม่อยู่ต่างประเทศพุ่นละเพิ่น
อืม
โทรเข้ามา ว่าสิโอนเงินมาเข้าทางช่องบ่จิต
โอ
เฮ็ดให้
้
ระหว่างสองเรือนแม่น้องโชคกับเรือนอ้ายนี่
อืมถือว่าได้มีข่าวข่าวมาแล้วเนาะข่าวดีเข้ามาแล้วสิได้เทพื้น
โดย โดยโดย
เลย
โอ้ยดีใจนำเด้อ
โดย โดย
ที่ได้เทพื้นทางนี้เพิ่นเนาะนี่
มาพอให้แม่บุญ
โดย
โอ้
นอนนอนนอนเหยียดแอว
โอ้ เป็นไงเท
โดย
ข่อยมาข่อยบ่ได้นอนเนาะข่อย
โดย
บ่อย่าเวลาเอ้ยเมษาเอ้ยวะ
เวลาเมื่อยบ่เวลาเมื่อยบ
ก็
่
ได้ดังไฟดังหยังเพราะ
อื
มันบ่มีขี้ตมนะ
ม อืมก็ดีใจนำเนาะ
โดย
โดยอ่ะจังใดก็คือว่าแหละเนาะถ้าว่า
เลย
โดย
ฮอดมื้อฮอดยามก็จังว่ากันเรื่องบวชเรื่องหยังก็ได้เฮาก็
โดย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  โดย
ถามไปข่อยก็ได้
โดย
เลย
ก็มามื้อนี้ก็สิกลับได้บาดนี้ได้มานั่งลมกันโดนเติบเลย
โดย โดย โดยโดย
ก็มื้อหน้าพุ่นแหล
โดย
บ่กลับกะ
ะสิมาแวะเล่น
โดย
บ่กลับก็นอนอยู่พี่ก็ได้
นำใหม่ เออให้นอนอยู่บ่บ่แลเจ้าก็สามคนน่ะเนาะ
โดย โดย
ถ้าเวลาอัน
ฮะ
ใกล้อันงานประธานอีห้างกะเดือนหนึ่งกะ มานอนนี่ก็ได้
เออได้ฮอดมื้อมันค่อยว่ากันเนาะอ่ะ
โดยแล้วมือก็
นะ
กลับก่อนเด้อวันนี้อยู่
ว่ากัน
โ
ดีมีแฮงเด้อ
โดย
ดยสบายด
โดยสีบายด
โดยสบายดี โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาเล่นนำทางอ้ายสมบัติเพิ่นเว้าเรื่องบวชเรื่องหยังนี่แหละเพิ่นก็ว่า หลังจากที่น้องอุทัยขึ้นเฮือนแล้วเพิ่นน่ะก็สิไปเอา อิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะเฮาก็ จังได๋ก็ย่าพี่น้องเอ้ยถือว่าฮอดมื้อฮอดยามเฮาก็ฮู้ว่าเพิ่นสิบวชมื้อใดกันแน่ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้ให้คำตอบกาสุดท้ายนี้สบุญกาสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสุคนที่ติดตามสาบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ถ้าว่าเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคน ถ้าว่าเฮาเว้าผิดเนาะก็ขอบอกบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วสบายดี